มีคำถามหนึ่งที่เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยสงสัย หรืออาจจะเคยเถียงกันเล่น ๆ ด้วยซ้ำนะคะ เวลาเราได้ยินคำว่าหม่อมนำหน้าชื่อใครสักคนเนี่ย สรุปแล้วเขาเป็นเจ้า หรือเป็นสามัญชนกันแน่ มันเป็นคำที่ สร้างความสับสนได้ตลอดเลยนะคะ
ใช่เลยครับ เป็นความเข้าใจผิดยอดฮิตเลยก็ว่าได้ บางคนก็จะเหมารวมไปเลยว่า อ๋อ ถ้ามีคำว่าหม่อมนำหน้าแสดงว่าเป็นเจ้าแน่ๆ ซึ่งจริงๆ แล้วมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะมากเลยครับ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่เป็นความจริงด้วย
นั่นแหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของเราในวันนี้ แหล่งข้อมูลที่เราได้มาทั้งบทความประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ไปจนถึงข้อกฎหมายอย่างกฎมนเทียนบานเลยนะคะ ชี้ไปทางเดียวกันเลยว่ามันมีเส้นแบ่งที่ชัดเจนมาก ระหว่างคนที่เป็นเชื้อพระวงศ์กับคนที่เป็นเจ้านาย ซึ่งหลายคนไม่รู้ว่ามันมีเส้นนี้อยู่ วันนี้เราจะมาไขปริศนานี้ให้กระจ่างเลยค่ะ จะพาไปจัดลำดับยศทั้งหมดให้เห็นภาพชัดเจน ตั้งแต่ชั้นสูงสุดอย่างเจ้าฟ้า ไล่ลงไปจนถึงหม่อมหลวง แล้วก็ทำไมบางตระกูลถึงเป็นเชื้อพระวงศ์แต่ไม่ถือว่าเป็นเจ้าแล้ว
มาเริ่มกันที่แก่นของเรื่องเลยดีกว่าครับ คือการขีดเส้นแบ่งระหว่างสองคำที่คุณพูดถึงเมื่อกี้ คือคำว่าเจ้านายกับเชื้อพระวงศ์
ค่ะ เอาให้ชัดๆไปเลย เส้นแบ่งมันอยู่ตรงไหนกันแน่คะ
จากข้อมูลทั้งหมดที่เรามีนะครับ เส้นแบ่งที่คมชัดที่สุดเลยเนี่ยถูกขีดไว้ที่ลำดับชั้นหม่อมเจ้าครับ คือกลุ่มแรกที่เรียกว่าเจ้านาย ซึ่งก็คือกลุ่มพระราชวงศ์ชั้นสูงจริง ๆ นะครับ จะนับตั้งแต่องค์พระมหากษัตริย์ สมเด็จพระราชินี ไล่ลงมาก็คือเจ้าฟ้า พระองค์เจ้า และมาสิ้นสุดที่ชั้นหม่อมเจ้า หรือที่เราเห็นตัวย่อว่ามจ นี่คือเจ้านายชั้นสุดท้ายครับ
อ๋อ ชัดเลย แสดงว่าหม่อมเจ้าคือป้ายสุดท้ายของสถานีเจ้านายอย่างเป็นทางการ ทุกตำแหน่งที่อยู่ต่ำกว่านี้ แม้ว่าจะสืบเชื้อสายมาโดยตรง ก็จะไม่ถูกนับว่าเป็นเจ้านายแล้ว ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ กลุ่มที่อยู่ถัดลงมานี่แหละครับ ที่เราเรียกว่าเชื้อพระวงศ์ซึ่งก็คือผู้ที่สืบเชื้อสายจากเจ้านาย แต่สถานะไม่ใช่เจ้านายอีกต่อไปแล้ว กลุ่มนี้ก็จะประกอบด้วยหม่อมราชวงศ์มรว แล้วก็หม่อมหลวงมลครับ
ซึ่งในทางปฏิบัติแล้ว กลุ่มเชื้อพระวงศ์นี้ก็จะใช้ชีวิตใกล้เคียงกับสามัญชนมากกว่าถูกไหมคะ
ใช่ครับ ถึงแม้จะได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้มีเชื้อสายราชวงศ์ แต่ในทางปฏิบัติและตามกฎหมายแล้ว ทั้งมรว และมล จะถือว่าเป็นสามัญชน เป็นสามัญชนชั้นสูงที่มีเกียรติยศ แต่ไม่ใช่เจ้านายในความหมายดั้งเดิมอีกต่อไปครับ
พอเข้าใจภาพรวมแบบนี้แล้ว มันมีอีกประเด็นที่น่าสนใจมากในข้อมูลค่ะ คือระบบนี้มันทำงานเหมือน การนับถอยหลังของยศในแต่ละรุ่นเลย มันมีกลไกยังไงคะ เหมือนกับว่าสถานะความเป็นเจ้าจะค่อยๆ จางลงไปตามสายเลือด
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากครับ มันคือระบบลดหลั่นตามลำดับรุ่นที่ชัดเจนจริง ๆ ในแหล่งข้อมูลก็ให้ตัวอย่างไว้เลยว่า สมมติเริ่มต้นที่พระองค์เจ้า พระโอรสหรือธิดาของพระองค์เจ้าก็จะมีพระยศเป็นหม่อมเจ้า มจ ซึ่งอย่างที่เราคุยกันไปคือเป็นเจ้านายชั้นสุดท้ายแล้ว
โอเค แล้วพอมาถึงรุ่นลูกของหม่อมเจ้าล่ะคะ
บุตรหรือธิดาของหม่อมเจ้าก็จะลดขั้นลงมาเป็นหม่อมราชวงศ์มรว ซึ่งตรงนี้ก็จะหลุดจากสถานะเจ้านาย มาเป็นเชื้อพระวงศ์กลุ่มแรกแล้วครับ
แล้วก็ลดลงไปอีกขั้น จากหม่อมราชวงศ์ก็มาสู่รุ่นลูกที่เป็นหม่อมหลวง
ใช่ครับ และพอมาถึงรุ่นถัดไป คือบุตรธิดาของหม่อมหลวง ก็จะถือว่าเป็นสามัญชนโดยสมบูรณ์ จะไม่มียศนำหน้าชื่ออีกต่อไป ในทางปฏิบัติจะเรียกว่าหมดเจ้านะครับ แต่เพื่อเป็นการให้เกียรติแล้วก็บ่งบอกถึงรากเหง้าที่สืบเชื้อสายมาจากพระราชวงศ์ก็อาจจะมีการใช้นามสกุลต่อท้ายด้วยคำว่า ณอยุธยาได้
โห เป็นระบบที่ชัดเจนแล้วก็มีขั้นมีตอนจริง ๆ นะคะ และที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือ วิธีการเรียกขานกันแบบลำลองในชีวิตประจำวัน ก็ยังสะท้อนสถานะที่ลดหลั่นกันลงมานี้ด้วย
ถูกต้องครับ อันนี้เป็นเสน่ห์ทางวัฒนธรรมเลย คำเรียกแบบลำลองจะเปลี่ยนไปตามยศอย่างชัดเจนมาก อย่างชั้นพระองค์เจ้า คนทั่วไปจะเรียกลำลองว่า เสด็จพระองค์ชาย หรือเสด็จพระองค์หญิง แต่ถ้าคนใกล้ชิดอาจจะเรียกสั้นๆว่า พระองค์ชาย หรือพระองค์หญิง
แล้วพอลงมาที่หม่อมเจ้าล่ะคะ
หม่อมเจ้าจะถูกเรียกว่า ท่านชายหรือท่านหญิงครับคำว่าท่านยังคงแสดงถึงสถานะที่สูงอยู่
พอมาถึงหม่อมราชวงศ์อันนี้เราจะคุ้นเคยกันดีจากในละครเลย ก็จะเปลี่ยนเป็นคุณชายหรือคุณหญิง
ใช่ครับคำว่าคุณเริ่มเข้ามาแทนที่ท่าน และสุดท้ายที่หม่อมหลวงก็จะเรียกว่าคุณเหมือนกันทั้งชายและหญิง ซึ่งตรงนี้มันสะท้อนให้เห็นภาพชัดมากเลยครับว่า สถานะได้ขยับมาใกล้เคียงกับสามัญชนมากขึ้นแล้วจริง ๆ
พอพูดถึงหม่อมหลวงก็วนกลับมาที่คำต้นเรื่องของเราเลยนะคะ คือคำว่าหม่อมที่ดูเหมือนจะโผล่มาในทุกตำแหน่งจนสับสนไปหมด ตกลงแล้วที่มันทำให้เรางงกันขนาดนี้ เพราะมันไม่ได้มีความหมายแค่ในยศมจมรว หรือมลเท่านั้นใช่ไหมคะ
ประเด็นนี้คือหัวใจของความสับสนทั้งหมดเลยครับ จากข้อมูลทางประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะในบทความของศิลปวัฒนธรรมที่เราได้มาเนี่ยคำว่าหม่อมคำเดียวโดดๆเนี่ยมีความหมายแตกต่างกันด้วยสิ้นเชิงอย่างน้อย 5 ประเภทเลยทีเดียวครับ
5 อย่างเลยเหรอคะ นึกว่าจะมีแค่ความหมายเดียวคือภรรยาเจ้านายซะอีก นี่แหละค่ะ คือตัวการที่ทำให้ทุกคนงง ช่วยแจกแจงให้หน่อยได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง
ได้เลยครับ ประเภทแรกคือความหมายที่คนส่วนใหญ่คุ้นเคยที่สุด คือ หม่อมห้าม หมายถึงสตรีสามัญชนที่เป็นภรรยาของเจ้านายตั้งแต่ชั้น หม่อมเจ้าขึ้นไป จนถึงพระองค์เจ้าและเจ้าฟ้า พูดง่ายๆ คือภรรยาที่เป็นสามัญชนของเจ้านายชั้นสูงนั่นเองครับ ตัวอย่างที่ชัดเจนในประวัติศาสตร์ก็คือ หม่อมคัทริน ณ พิษณุโลก ในสมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถ
โอเค อันนี้เคลียร์ค่ะ แล้วประเภทที่2ล่ะคะ เห็นในข้อมูลแล้วค่อนข้างแปลกใจเลย
ประเภทที่สองนี่ตรงกันข้ามเลยครับ คือใช้เรียกพระราชวงศ์ที่ถูกถอดพระยศ หมายถึงเจ้านายที่กระทำความผิดร้ายแรง แล้วก็ถูกถอดพระยศลงเป็นสามัญชนก่อนการประหารชีวิตนะครับ ในอดีตก็มีตัวอย่างเช่น หม่อมเหม็น ซึ่งเดิมคือเจ้าฟ้าเหม็น ในกรณีนี้คำว่าหม่อมจึงไม่ใช่การให้เกียรติ แต่เป็นการลดสถานะลงมาครับ
โห ความหมายต่างกันคนละขั้วเลยนะคะ จากภรรยาผู้สูงศักดิ์กลายมาเป็นนักโทษที่ถูกถอดพระยศได้ด้วย แล้วประเภทที่3ล่ะคะ
ประเภทที่ 3 คือ อนุภรรยาขุนนางครับ ในอดีตคำว่าหม่อมเคยใช้เรียกอนุภรรยาของข้าราชการชั้นสูง ระดับเจ้าพระยาด้วย แต่ธรรมเนียมนี้ปัจจุบันเลิกใช้ไปนานแล้วครับ
เท่ากับว่าในอดีต คนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับราชวงศ์เลย ก็อาจถูกเรียกว่าหม่อมได้ แล้วประเภทที่4ล่ะคะ
ประเภทที่ 4 คือ ละครหญิงของหลวงครับ คือนักแสดงหญิงในราชสำนักที่ไม่ได้มีตำแหน่งเป็นเจ้าจอม ก็จะถูกเรียกว่าหม่อมเช่นกัน และมาถึงประเภทสุดท้ายที่พิเศษมากๆ แล้วก็ไม่ค่อยมีคนรู้จัก คือหม่อมราชนิกุลครับ
หม่อมราชนิกุล อันนี้เพิ่งเคยได้ยินเลยค่ะ แตกต่างจากหม่อมราชวงศ์ยังไงคะ
แตกต่างกันมากครับ หม่อมราชนิกุลเป็นยศพิเศษที่พระมหากษัตริย์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานให้ แก่หม่อมราชวงศ์ชายที่มีความดีความชอบเป็นพิเศษต่อแผ่นดิน ถือเป็นยศที่สูงกว่าหม่อมเจ้า แต่ต่ำกว่าพระองค์เจ้า เป็นกรณีพิเศษจริง ๆ ที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ ครับ
สุดยอดเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นบทสรุปของเรื่องนี้ก็คือ การที่เราเห็นคำว่าหม่อมคำเดียวโดดๆเนี่ย ไม่สามารถบอกอะไรเราได้เลย ต้องดูบริบทแล้วก็คำเต็มที่ตามมาประกอบกันเสมอ ถึงจะรู้ว่าหมายถึงใครและอยู่ในสถานะไหน
ถูกต้องที่สุดครับ ต้องดูให้ครบถ้วนว่าเป็นหม่อมเจ้า หม่อมราชวงศ์ หม่อมหลวง หรือว่าเป็นหม่อมในอีกสี่ความหมายที่เราคุยกันไป
ระบบที่มีโครงสร้างชัดเจนแล้วก็ซับซ้อนขนาดนี้มันมีที่มาที่ไปอย่างไรคะ มันถูกกำหนดขึ้นมาเป็นเรื่องเป็นราวตอนไหนล่ะคะ
โครงสร้างที่เป็นระบบแบบที่เราเห็นกันทุกวันนี้นะครับ ได้รับอิทธิพลอย่างสูง แล้วก็ถูกวางรากฐานไว้อย่างเป็นทางการ ในกฎมณีเทียรบาล ว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์ พ.ศ. 2467 ครับ ซึ่งตราขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6
ทำไมในยุคนั้นถึงต้องมีการตรากฎหมายนี้ขึ้นมาอย่างเป็นทางการเหรอคะ ก่อนหน้านั้นไม่มีกฎเกณฑ์เหรอคะ
มีกฎเกณฑ์ที่ตายตัวและชัดเจนนัก ทำให้เกิดการแย่งชิงอำนาจกันบ่อยครั้งจนนองเลือดอย่างที่เราเห็นในประวัติศาสตร์นะครับ กฎหมายฉบับนี้จึงถูกตราขึ้นเพื่อสร้างความชัดเจน วางระบบการสืบราชบัลลังก์ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ลดความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตครับ
เป็นการวางรากฐานเพื่อความมั่นคงของสถาบันนั่นเอง แล้วอีกปัจจัยหนึ่งที่เห็นในข้อมูลคือเรื่องการสมรส ดูเหมือนจะเป็นตัวแปรสำคัญมากที่ทำให้สถานะของเจ้านายเปลี่ยนแปลงได้เลยนะคะ
สำคัญมากครับ โดยเฉพาะหลังจากมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองในปีพศ 2475 ก็ได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมกฎมณเฑียรบาลว่าด้วยการสมรสพระราชองค์ ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อสถานะของเจ้านายฝ่ายในครับ
ในกฎหมายนั้นระบุไว้ว่าอย่างไรคะ
ในมาตรา 4 ของกฎหมายฉบับแก้ไขนี้ ระบุไว้อย่างชัดเจนเลยครับว่า เจ้าหญิงองค์ใดถ้าจะทำการสมรสกับผู้อื่น ซึ่งไม่ใช่เจ้าในพระราชวงศ์ต้องกราบถวายบังคมลาออกจากฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์เสียก่อน เจ้านายฝ่ายในหลายพระองค์ โดยเฉพาะชั้นหม่อมเจ้าหญิง ที่ทรงลาออกจากฐานันดรศักดิ์เพื่อไปสมรสกับสามัญชนที่ทรงรัก แล้วก็กลายเป็นสามัญชนไปในที่สุด กฎหมายนี้ในแง่หนึ่งก็เป็นการเปิดทางให้เจ้านายสตรีสามารถเลือกคู่ครองที่เป็นสามัญชนได้ แต่ก็ต้องแลกมากับการสละฐานะนรศักดิ์ไป ซึ่งถือเป็นความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สะท้อนการปรับตัวของสถาบันให้เข้ากับยุคสมัยใหม่มากขึ้นครับ
วันนี้เราก็ได้เห็นแผนที่ของลำดับยศราชวงศ์ไทยที่ชัดเจนขึ้นมากเลยนะคะ ตั้งแต่การขีดเส้นแบ่งที่ชัดเจนระหว่างเจ้านายและเชื้อพระวงศ์ซึ่งมีเส้นแบ่งสำคัญอยู่ที่ชั้นหม่อมเจ้า ไปจนถึงการถอดรหัสความหมายของคำว่าหม่อมที่ซับซ้อนและมีถึง 5 ความหมายที่แตกต่างกันลิบลับเลย
ใช่ครับ และยังได้เห็นด้วยว่าสถานะเหล่านี้ไม่ได้หยุดนิ่งตายตัว แต่มันถูกกำกับด้วยกฎหมายและธรรมเนียมปฏิบัติที่สืบทอดกันมา มันเป็นระบบที่มีทั้งพลวัตและการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ สถานะสามารถได้รับพระราชทานเพิ่มเติมได้ในกรณีพิเศษ อย่างหม่อมราชนิกุล และก็สามารถสละได้เช่นกัน โดยเฉพาะผ่านเงื่อนไขการสมรส ซึ่งสะท้อนให้เห็นทั้งการรักษาขนบธรรมเนียมดั้งเดิม ไปพร้อม ๆ กับการปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยครับ
และเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าขบคิดส่งท้ายนะคะ การที่ระบบยศของราชวงศ์มีวิวัฒนาการจากธรรมเนียมในสมัยอยุธยาที่ค่อนข้างยืดหยุ่น และนำไปสู่ความขัดแย้ง มาสู่การบัญญัติเป็นกฎหมายที่มีโครงสร้างชัดเจนในสมัยรัตนโกสินทร์รวมถึงการกำหนดกฎเกณฑ์ในการสละยศไว้อย่างเป็นทางการนั้น มันสะท้อนให้เห็นถึงมุมมองของสังคม ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และการสืบเชื้อสายที่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาอย่างไร นี่เป็นคำถามที่น่าสนใจให้เราได้นำกลับไปคิดต่อกันค่ะ